สวัสดีกลุ่มอัศวินทุกท่านพบกับผม แอมมี่ Poon Siemen กันในเกม IDOLA Phantasy Star Saga นะฮะ วันนี้เราจะมาลุยหอคอยธาตุลมอันใหม่กันชั้นที่ 9 กับชั้นที่ 10 เลยนะ ซึ่งชั้นที่ 9 เนี่ยจะมีเรื่องต้องไม่มีคนตายผ่านด่านภายใน 8 turn แล้วก็ ต้องใช้ท่าไม้ตายอย่างน้อย 3 ครั้งเป็นต้นไปนะ ก็คือต้องใช้ท่าไม้ตายให้ครบ 3 ครั้ง ซึ่งถ้าเป็นผู้เล่นมือใหม่เนี่ยอาจจะไม่ได้ค่อยยากมั้งแต่สำหรับผมถือว่ายากนะ จัดทีมยังไงไม่ให้ตาย คือหมายถึงจัดทีมยังไงไม่ให้อีกฝ่ายตายไวๆนะฮะ เพราะว่าตัวละครธาตุลมเนี่ย damage มันค่อนข้างแรงนะฮะ ค่อนข้างแรงมากๆ โดยเฉพาะไอ้มาทุอิเนี่ยกับ โปโปน่าที่เสริมแกร่งแล้วอ่ะ จะเรียกว่าเสริมแกร่งก็ไม่ถูก ปรับสมดุลใหม่นะ ก็เดี๋ยวเราจะใส่ ตัวละครให้ครบก่อน อยู่ไหน ใส่สเตล่าไปก็ได้ไหม แล้วอันนี้ใส่โปโปพุดดิ้งนะฮะ แล้วก็ต้องใส่ลูกกวาดด้วย เดี๋ยวแต้มธาตุไม่พอมา จริงๆจะใส่มิราเบลก็ได้นะ แต่ว่า ผมกลัวเรื่องแต้มธาตุไม่พอ เพราะฉะนั้น เราอาจจะต้อง ใช้ตัวที่มัน อย่างเช่นตัวคุดนาว่ายน้ำนะ เพราะว่าแต้มธาตุมันใช้แค่7มิราเบลมันล่อเป็น10แต้มมั้ง ถ้าจำไม่ผิดใช่ไหม มิราเบลอ่ะฮิวดีนะ แต่ประเด็นคือมันต้องใช้10แต้มอ่ะ ซึ่งมันจะทำให้เก็บเกรดลำบากไปหน่อย แล้วเราอาจจะต้องเปลี่ยน symbol นิดนึง เปลี่ยนตรงนี้เป็น นก อันนี้ เราจะใช้ถ้าไม่ตายของคุณนาอยู่แล้ว เราก็ใส่ symbol ที่เป็นอิโนล่าธาตุลมสักตัว ก็คืออันนี้ ใส่เข้าไป ก็น่าจะใช้ได้นะ น่าจะใช้ได้แหละ มา ทีมผมก็อย่างที่เห็นน่ะ มันก็คือมี3ตัวหลักอยู่แหละ ก็จะมีตัวเกลด้า มีโปโปน่า แล้วก็มีมาทูอิ เห็นไหม แต่เกลด้าที่เขาแนะนำเนี่ยคือคาออสนะ ซึ่งถ้าเกิดเราจะจัดเกลด้าคาออสเนี่ย ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ เพราะเกลด้าคาออสมันอยู่ทีมคาออสเนอะไหม การที่จะเล่นทีมที่มีมาทูอิร่างรอเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้ ก็เลยต้องใช้เกลด้าร่างต้นแล้วกัน มา เราก็จะไปลุยกันเลย ด่านเนี้ยมันจะมีบอสลูเซอร์ EX แล้วก็จะมีตัว S Tier EX ตามมาด้วยนะฮะ ซึ่งปกติแค่ลูเซอร์ EX ก็น่ารำคาญพอแล้วนะฮะ ในคราวนี้มี S Tier ที่เป็น sup ที่ดีที่สุดในช่วง EP ที่1มาแจมด้วย โอ้โห บอกได้เลยว่าหัวร้อนนะฮะ เดี๋ยวผมจะอธิบายก่อนนะว่าด่านนี้มันหัวร้อนยังไง ก่อนอื่นเลยไอตัวลูเซอร์อ่ะมันจะใช้ทำให้ตาย turn ละครั้งแน่นอน แล้วก็จะมี buff เพิ่มพลังโจมตี ใน turn ที่ 5 กับ turn ที่ 9 นะ อย่างเช่น สมมุติว่าไออันเนี้ยเขาบอกว่าจะเพิ่มพลังโจมตี 100% กับป้องกัน 100% ล้างไม่ได้ด้วย ถ้าถึง turn ที่ 5 เป็นต้นไปนะ แล้วก็อันนี้จะเพิ่มพลังโจมตี 100% นะ ซึ่งบอกได้เลยว่าเราจะตายหาตั้งแต่ turn ที่ 5 แล้วแน่นอน แต่สิ่งที่น่ารำคาญสุดคือนี่ฮะเกราะลดความเสียหาย 75% ซึ่งมันสามารถล้างได้แหละ แต่ว่ากว่าที่จะล้างได้เนี่ย คุณต้องผ่านโล่ การล้าง buff เสริม 4 ชั้นก่อน แน่นอนว่าเราต้องเตรียม symbol ล้าง buff อยู่แล้วนะ แต่ผมแนะนำเป็นลิลิโมที่นุ่มฟูนะ ถ้าเกิดใครใช้ จีเซลคีเซาเนี่ย ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ เพราะมันล้างได้ครั้งเดียว มันก็เลยอาจจะไม่มีประโยชน์เท่าไหร่ ต้องใช้อันนี้ถึงจะมีประโยชน์ที่สุดนะ ก่อนอื่นเลยเราจำเป็นต้องกด skill ของโปโปน่านะ แล้วก็กด Elementer ไว้ด้วย เอาไว้เผื่อ เอาแต้มธาตุนะ แล้วให้ที่เหลือโจมตีไว้ ไม่งั้นเราจะไม่มีตัวโจมตีเลยนะ โอเค สาเหตุที่ให้มาทูอิใช้ skill ที่ 2 ด้วย เพราะว่าตัวลูเซอร์กับ ไอตัว แอสเทียเนี่ย แอสเทีย EX มันมีโอกาสติดแช่แข็งด้วย ต้องระวังเรื่องนี้ มา
ポポナコラボ開催決定。
ข้ามแล้วกันอุ้ย ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยโปโปน่าตายแล้วนั่นน่ะ
イドラチャンネル。これでどうだ。イドラチャンネル。
อ้าวแอสเทียตายแล้ว
いくよ。
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็ ใช้ถ้าไม่ตายครั้งแรก มา แล้วก็อย่าลืมโจมตีทุกตัวนะ ต้องโจมตีทุกตัว ไม่งั้นเดี๋ยว skill ไม่พอ
夏も明るく激しく鮮烈に。灼熱のビート。
ผมแอบเสียดายนะ ตัวว่ายน้ำคุณา แทนที่จะเป็นตัวไอดอลที่มันผลิตแต้มท่าได้ มันทำไม่ได้ ถ้ามันได้มันจะเป็นตัวที่ดีกว่านี้เยอะเลยอะ
闇を払え。
โล่หายแล้ว เหลืออีกครั้งหนึ่ง นี่แหละครั้งนี้หาย ทีเนี้ยต้องมาลำบากนิดนึงแล้วตรงที่ เราต้องพยายาม control แต้มธาตุ นะ แล้วก็พยายามอย่าให้ศัตรูอะ <laughs> ใช้นี่ เดี๋ยวเรา buff ก่อน ยังไงก็ต้อง buff นะ เพราะว่าเดี๋ยวเราอาจจะ ยังไงก็ต้องใช้แหละ ข้ามแล้วกัน <laughs> เรากลัวเรื่องจำนวนแต้มธาตุไม่พอเหมือนกันนะ เนี่ยเดี๋ยวโดนดูด2แต้ม แต่ว่าถ้าเกลด้าตีอ่ะก็จะได้7คืนเหมือนเดิม ที่เหลือเดี๋ยวเราใช้ถ้าไม่ตายโปโปน่าปิดฉากก็ได้มั้ง เดี๋ยวใช้ถ้าไม่ตายโปโปน่าปิดฉากก็ได้
ポポナの運試し、いきますよ。
เพราะว่าผมกลัวที่เหลือเนี่ย มันอาจจะโจมตีไม่ทันนึกออกไหม อันนี้ถ้าไม่ตายครั้งที่3แล้ว เราจะมาลุ้นกาชา ถ้าไม่ตายโปโปน่ากัน เคยได้5ดาวสักครั้งไหม ไม่ครับ 4ดาว damage มันจะสุ่มมั้ง สุ่ม2ครั้ง3ครั้งอะ เนี่ย โอ้ยเหลืออีก40,000
闇を払え。
เนี่ยอีกนิดนึง จบแล้ว มา
夜はまだまだ終わらないわ。
ต่อไปชั้นที่10เนี่ย มันจะมี สิ่งที่เรียกว่าน่าปวดหัวอยู่อย่างนะฮะ เดี๋ยวค่อยอธิบายว่าคืออะไรนะฮะ เดี๋ยวค่อยอธิบายว่ามันคืออะไร ชั้นที่10เนี่ย มันจะมีเงื่อนไขแปลกๆอยู่อย่างนะ อย่างเช่น ต้องสลับทีมปะ ไม่ต้องใช้ เคลียร์ด่านภายใน8 turn ปะ นี่ไง มี ทำ damage ให้ถึง 50,000 นะ ผ่านด่านภายใน 20 turn ต้องไม่มีคนตาย แล้วก็ใช้2ทีมได้ด้วย ผมแนะนำว่าให้คุณเผื่อซิมโบลไว้สลับเลย แต่ว่าไม่ต้องเผื่อให้ทีมนี้นะ ทีมรอเนี่ยผมคิดว่าน่าจะลุยได้สบายแหละ น่าจะลุยได้เลยแหละ เดี๋ยวเราก็เปลี่ยนตัวละครทีมนิดนึง ผมแนะนำให้ใช้โปโปน่าไว้ แนะนำเลย จำเป็นต้องมีนะ โปโปน่า รอนะ โปโปน่ารออยู่ไหน โอเค โปโปน่ารอตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมเอาอาวุธประจำธาตุมันมาด้วย อันนี้ เดี๋ยวสลับอาวุธหน่อยแล้วกัน สลับอาวุธ เอ้ย สลับซิมโบเป็น ไว้อย่างนี้ โอเค ส่วนตรงนี้ ไม่มี symbol ไอ้นั่นเหรอ ไม่มี symbol สลับทีม symbol เนี้ยดี ใส่ไปเลย แล้วก็ อาจจะต้องใส่ อันนี้ด้วย อาจจะต้องใส่นกฟินิกซ์ไว้ ใส่ไว้ก็น่าจะเหลือเฟือ แล้วก็ เราเหลือใครอีกอะ เราเหลือ ชานัน นี้ดีกว่ามา ตัวนี้ก็ดี ตัวนี้ก็ใช้ได้ ตัวนี้ใส่อาวุธฮิลไป กันเหนียวไว้ก่อนเฉยๆ เอาจริงๆผมแอบเสียดาย คุณาว่ายน้ำอยู่นะ ถ้ามันเป็นตัวละครไอดอลที่เหมือนพวกวินดีสสเตล่าหรือว่า คุณาธาตุน้ำเนี่ย ถ้ามันแบบมี buff live concert นะ มันจะดีมากเลยอะ แต่นั่นแหละก็กลายเป็นตัวละครที่มีดีแค่ heal เฉยๆ heal กลางๆด้วยไม่ได้ heal แรงเท่าไหร่ อ่ะก็จะประมาณนี้ ทีมผมก็จะประมาณนี้ อาวุธ เราเปลี่ยนอาวุธยัง ยังไม่ได้เปลี่ยน อาวุธเนี่ย รู้สึกว่าชั้นที่10ศัตรูไม่มีอีโดล่าเลย ไม่มีอีโดล่าเลย งั้นเราเปลี่ยนอาวุธเป็น โจมตีเป้าเดียวพอ ก็ใช้อาวุธนี้แหละ แล้วก็ ประมาณนี้ อย่าลืมเรื่องอาวุธนะฮะ ศัตรูมีธาตุไฟกับธาตุลม เอ๊ะ ธาตุไฟกับธาตุน้ำ ตัวอะไรวะ <laughs> นึกไม่ออก มีศัตรูธาตุไฟด้วย เอ๊ะ นึกไม่ออกนะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน ผมไม่แน่ใจว่ามีสลับทีมไหม แต่ว่า เงื่อนไขในการทำ3ดาวไม่มี แต่เราก็เผื่อไว้แหละ เผื่อซิมโบไว้ จำได้แค่เว็บสุดท้ายมันคือไอหอยทากกับปูเสฉวนน่ะ เว็บแรกจำไม่ค่อยได้ โอ้
ポポナちゃん。
ผมแนะนำว่าให้กด skill 2ของมาทูอิไว้เลย เพราะว่าไอตัวธนูเอมม่ามีโอกาสติดแช่แข็งนะ แล้วก็จะมีไอตัวโคโคลอสเนี่ย มันใช้ถ้าไม่ตายมา ก็บอกให้มันใช้ไปเลย ให้มันใช้ไปเลย เพราะว่า ยังไงซะเราก็โจมตีใส่โคโคลอสอยู่แล้วนะ ให้มันใช้ไปเถอะ ถ้ามันอยากจะใช้อะนะ มา
ポポナコラボ開催決定。トリックオアトリート。的が
โอ้ ถ้า buff แล้วโดนโจมตี
光の剣貫く。イドラチャンネル。祝よろだぜ。
負けませんから。
เนี่ยอย่างน้อยเราก็ไม่โดนแช่แข็ง
それ、いきますよ。
แล้วก็ไม่โดนไอ้อะไรนะ ฮิลแทร็ก
楽しい夜を始めましょう。
ถ้าเราได้รับผลฮิลจะ มันจะกลายเป็นลดความเสียหายแทนมั้งไม่แน่ใจ หรือได้ฮิลแล้วเราจะได้ damage แทน อันนี้ไม่แน่ใจนะจำไม่ได้แล้ว เราก็จะทำการ เมื่อกี้มันบอกถ้าไม่ตายกี่ครั้งนะ อ๋อทำ damage ให้ถึง 50,000 แค่ตัวเดียวมันก็ถึงหรือเปล่าวะ <laughs> อ่ะไม่เป็นไรอยากให้ถึงก็จัดไป มา
ポポナの運試し、いきますよ。
เอ๊ะแต่ว่า เกลด้า เอ๊ะถ้าโจมตีตัวนี้ก็ได้อยู่นะ
よろしくてよ。
ลองดูแล้วกัน แล้วก็ให้โปโปพุดดิ้ง support ไป
この思いを力に。狙い撃ちですよ。そんなポポナビーム。
อ่ะโจมตีไหม
イドラチャンネルチクヨロバブエ。
เรียบร้อย
甘いお菓子はあるかしら。
คือยังไงมันถึง 50,000 อยู่แล้วฮะ
いたずらしてあげないとね。
ถ้าศัตรูมีแต้มน้อยกว่า4นะ
やーい、ここまでおいで。
ไม่ติดแช่แข็งก็ยังดี
マーキング狙います。甘いお菓子はあるかしら。そう、じゃあ目いっぱいいたずらしてあげないとね。
120,000เรียบร้อยครับ
ありがとう。
อันนี้ให้ใช้ ถ้าไม่ตายของโปโปน่าไปเลยก็ได้มั้ง
ポポナの運試し、いきますよ。
5 ดาวไหมครั้งนี้
届け。
ไม่5 ดาว
来たんじゃない？
<laughs> สุ่มยากว่ะ คิดว่าตายไหม โอเค ที่ผมใช้ถ้าไม่ตายโปโปน่าเนี่ย มีสาเหตุหนึ่งด้วยนะ อย่างน้อยมันได้รีคูลดาวน์ skill โอเค ก่อนอื่นเลยเนี่ย ที่ผมเตรียมทีมเนี่ย เพราะว่ามันเป็นทีมพิชิตหอยทากอยู่แล้ว ถ้าเกิดใครได้ดูคลิปที่มันมีหอคอยหอยทากอ่ะ ผมก็ใช้ทีมนี้แหละ ก่อนอื่นเราจะต้อง ไม่แน่ใจว่าระยะเวลา buff จะหมดหรือยัง คิดว่าใกล้หมดแล้ว เดี๋ยวค่อยว่ากัน ก็ให้ทำการ โจมตีธรรมดาไปก็ได้ น่าจะได้แหละ มา
闇を払え。
เพราะแต้มธาตุมันลดอยู่แล้ว
クヨロバブ
คือหอยทากหรือว่าไอปูเสฉวนเนี่ย มันไม่ได้มีอะไรน่ากลัวหรอก มันน่ากลัวตรงที่มันโจมตีแล้วติดพิษได้ แล้วก็จะมี
痛いでしょ。
ถ้าไม่ตายมันอ่ะ มันเก็บใช้แค่5แต้ม แล้วมันจะสะท้อน damage ได้ ถ้าถูกโจมตี ก็เลยอาจจะต้องมี การวางแผนนิดนึง แต่ถ้าเกิดคุณจัดทีมแบบเนี้ย คุณไม่ต้องกลัวเรื่องจำนวนแต้มธาตุมันจะเกินนะ อันนี้แต้มธาตุหมดเลยว่ะ เอาแล้วไง ต้องใช้ถ้าไม่ตายโปโปน่าช่วยป่ะเนี่ย ต้องใช้อีก แล้วก็
ポポナの運試しいきますよ。
ยังไงก็ต้องใช้อะ ใช้ถ้าไม่ตายโปโปน่าช่วยด้วยแล้วกัน จะได้รี cooldown skill ให้ทัน
届け。
ข้อเสียของตัวละครธาตุลมอะหมายถึง
これ来たんじゃない？
โดยรวมทีมธาตุลมนะ ก็คือมันไม่มีตัวเพิ่มระยะเวลา buff แบบแอสเทียหรือว่าแบบลูลูทีเมียเงี้ย มันก็เลยจะทำให้ระยะเวลา buff ของ buff ต่างๆอะหายเร็วมาก คือแค่3 turn ก็หมดเวลาแล้วอะเต็มที่คือ3 turn อะ โอเค เราก็ เอาไงดี มันจะใช้ถ้าไม่ตายมา เราก็โจมตีตัวนี้ไปก็พอมั้ง แล้วที่เหลือ buff ไปก็ได้ ก็ buff ไปก็จบแล้วเนาะ <laughs> ใช่ buff ไปก็จบ มา
この思いを力に。ポポナコラボ開催決定。トリックオアトリート。
แต่ประเด็นคืออีกตัวมันจะทำให้ตายอ่ะ ยกเว้นแต่ว่าเราจะทำให้มันเหน็บชาได้ อันนี้น่าคิดนะ <laughs> อันนี้น่าคิดมากๆ เอาไงดีวะ ไม่เป็นไร เราก็โจมตีอย่างนี้ไป แล้วก็โจมตีนี้อีกทีหนึ่ง มาทูอิติโดนตีแรงแน่เลยวะ ไม่เป็นไร
ポポナビーム。闇を
ดูมาทูอิโดนเท่าไหร่ อุ้ย 10,000
イドラチャンネル。
โปโปน่าโดนเท่าไหร่ ผม ถ้าเป็น damage จาก skill ไม่โดนเหรอ โอเค
甘いお菓子
เฮ้ย เดี๋ยว
じゃあ
ถ้า
いたずらしてあげない。
มันจะมีผลตอนท้าย turn ไหมวะ ชิบหาย <laughs> เกลด้าตายวะ
お菓子はあるかしら。
เกลด้าตายครับพี่น้อง
じゃあ目いっぱいいたずらしてあげないとね。
โอ้ไม่ โอเค buff มันหมดพอดี เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว แต่ว่าตอนนี้ระยะเวลา buff เราหมด เพราะว่าอย่างที่เห็นน่ะ ซิโบมันอยู่ไม่นาน
そう
เราก็ต้องลุยเท่าที่มีเนี่ยแหละ
鉄砲でも食らえ。それ痛いでしょ。イドラポポナチャンス。よろしくてよ。光の剣貫く。
それ、豆鉄砲でも食らえ。甘いお菓子はあるかしら。そう、じゃあ目いっぱいいたずらしてあげないとね。
โชคดีที่ว่าถ้าไม่ตายเกลด้ามันทำงานตอนท้าย turn ไง
夜はマイルドで終わらないわ。
ระยะเวลา buff สะท้อนมันเลยมีผลแค่ใน turn เท่านั้น ก็คือช่วงที่มัน จะอธิบายเงี้ยต้น turn กลาง turn แล้วก็ท้าย turn น่ะ แล้ว ถ้าเราไม่ได้โจมตีตอนกลาง turn ก็ไม่มีปัญหา พยายามจะอธิบายอยู่ มันมีเรื่องลำดับ speed ของ skill ด้วยไง เรื่องของเรื่อง โอเค เราก็ลุยทั้งหมด 10 ชั้นเป็นที่เรียบร้อยนะ ถ้าเกิดเราลุยครบ 10 ชั้นเนี่ย เราก็จะได้ของรางวัลตามนี้เลยนะ ก็จะมีตั๋วสุ่มกาชาธาตุลม 5 ดาว 10% 4 ใบ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ 4 ใบ มีเศษโซ มีสัตว์เลี้ยงใหม่ แล้วก็มีตั๋วสุ่มกาชาซิมโบ มีตุ๊กตา limited doll 2ตัว มี platinum doll 1ตัวนะ แล้วก็จะมี option เสริมธาตุลม ซึ่งตอนนี้ถ้าเกิดใครเล่นมาครบในระยะเวลาหนึ่งแล้วเนี่ย ผมว่ามันอย่างน้อยต้องมี 3 เป็นต้นไปอ่ะ เพราะผมมีประมาณ 3 ชิ้นมั้ง ผมไม่แน่ใจว่าคนอื่นมี 4 ชิ้นไหม แต่ผมเล่นมา ผมไม่ได้เล่นทุกวันไง สมัยก่อนอ่ะ ผมเล่นแบบ เดี๋ยวค่อยอธิบายแล้วกันว่าเกิดอะไรขึ้น สมัยก่อนนะ ก็สำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ไปก่อนแล้วกัน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีฮะ